มาเป็นครั้งแรก ในเทอมนี้หลังจาก ได้ไป เมืองนอก ประมาณ1 เดือน มาก็มีเรื่อง ชื่นใจ กับโรงเรียนปัญญา Prateep หลายเรื่อง แต่ ดูความเปลี่ยนแปลงในโรงเรียน อาคารที่กำลังสร้าง การปลูกต้นไม้ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนดูจะดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วน คืนวันวิสาขบูชา นักเรียนก็ได้มา ร่วมพิธีกรรม แล้วก็ได้ นั่งอย่างสำรวม อย่างตั้งอกตั้งใจ ก็ อาตมาก็รู้สึกชื่นใจประทับใจและผู้ใหญ่ ที่มาร่วมในงานก็ประทับใจเหมือนกัน แล้ววันนี้ก็ได้มา ฟังการสวด บทแผ่เมตตา เป็นภาษาอังกฤษ เรื่องเสียงดี และการสำเนียง ชัดพอสมควร ขออนุโมทนา และก็ให้ซ้อมหลายๆบทด้วยกัน นี่อาจจะสังเกตได้ไหมว่า บทนี้มันเป็นบท พรหมวิหารสี่ไม่ใช่บทแผ่เมตตาอย่างเดียว ตอนท้าย เขามีประโยค ของกรุณา ประโยคนั้นประโยคอะไรครับ มันเป็นการแผ่กรุณาไม่ใช่แผ่เมตตา มีใครตอบไหม เมตตาเปลี่ยนเป็นกรุณาประโยคไหน ก็ May all beings be released from all suffering อันนี้ไม่ใช่เมตตาแล้วนั่นก็เป็นกรุณา แต่ประโยคไหนเป็นประโยคมุทิตา มุทิตาก็พลอยยินดีในความดีความสุข อันถูก อันชอบธรรมของคนอื่น May all beings not be parted from the good fortunes they have attained. และหลังจากนั้นท้ายนั้นเป็นเรื่องอุเบกขา คือการ ระลึกถึง กฎแห่งกรรม ว่าเราแต่ละคน ต้องรับผิดชอบการกระทำตัวเอง We are the owners of our karma, the heirs of our karma เป็นต้น เป็นการเตือนสติ ที่ดี ว่า เราเป็นยังไงเลยเราจะไปโทษ คนอื่น โทษสิ่งแวดล้อมไม่ได้มันเป็นผลการกระทำ นั้นบทนี้เริ่มด้วยเมตตา เมตตาตัวเองก่อนเพราะว่า ถ้าเราไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองเป็นเพื่อน กับตัวเองแล้ว เราก็จะแผ่เมตตาให้คนอื่นได้ยาก แต่มันก็ไปด้วยกัน อย่างเราเคยเห็นบางคนที่เขา ไม่พอใจกับตัวเองผิดหวังตัวเองหรือมองตัวเองในแง่ร้าย เดี๋ยวมันเป็นอคติหรือมี โทสะต่อตัวเอง มันถึงจุดหนึ่งมันจะระเบิดกลายเป็น โกรธคนอื่น หรือว่ากลั่นแกล้งคนอื่น ทำตัวไม่น่ารัก ที่ก้าวร้าวต่อ คนอื่น จริงๆแล้วมันเป็นความก้าวร้าวต่อตัวเอง แล้วมันก็อยู่ด้วยกัน ที่นี่เรา ก็ต้องการให้ตัวเองมีความสุข ไม่มี เวรไม่มีการเบียดเบียนเป็นต้นนั้น สิ่งเราไม่ได้เกิดขึ้นจากการขอ การอ้อนวอนไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนไม่มีพระผู้เป็นเจ้าจะดลบันดาลให้คนเรามีความสุข แต่เราจะมีความสุขเพราะเรามีปัญญา ในการแสวงหาความสุข และปัญญาในการแสวงหาความสุขรวมถึงปัญญาในการป้องกันความทุกข์ เพราะเราอาจจะรู้ว่าความสุขอยู่ตรงไหน แต่ระหว่างการเดินทางนี้เราก็ถูก หลอกหรือหลงทาง แต่ ในการศึกษาทั่วไป โดยเฉพาะใน 10-20 ปีที่ผ่านมา การศึกษากลายเป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง เราก็จะเน้น ในสิ่งที่ วัดได้ด้วยเงิน วัดได้ด้วยคะแนน อาตมาขึ้นกลับจากเมืองนอกตอนนี้มันเป็นที่ ปัญญาชนบางกลุ่มเป็นห่วงมาก ครูก็เป็นห่วงมากว่า ทุกวันนี้ในโรงเรียนสอนให้สอบ อย่างเดียว ทำให้การศึกษาแคบลงมาก ดังในทาง พุทธปัญญา เราถือว่าเรา ไม่ใช่ว่าต้องการให้คน เก่งวิชานั้น เก่งวิชานี้อย่างเดียว อันนี้เราไม่ขัดข้องต้องการเหมือนกัน ต้องการให้เก่งทุกวิชา แต่ยิ่งกว่านั้น ต้องการความเก่งในความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ต้องการมนุษย์ที่เก่งแต่ต้องการ ความเก่งของ มนุษย์ด้วยความเก่ง หมายถึง มีปัญญา ในชีวิตประจำวัน ในทุกๆด้าน ส่วนมากเราจะเห็นคนที่ imbalance คือชีวิตไม่สมดุล เห็นไหมบางคนนี่พวกเขาจะเก่งคอมพิวเตอร์มากๆแต่ว่า อยู่ในสังคมไม่ได้ ไม่รู้จะวางตัวยังไงกับคนรอบข้างให้มันเหมาะสม บางคนเขาก็ฉลาดมากๆแต่กลายเป็นคน ถือตัวถือตน เป็นคน จองหองเหลือเกิน บางคนเชื่อมั่น ในตัวเองมาก เสียจน ผิดพลาด ใหญ่ วันนี้เศรษฐกิจโลกตกต่ำ อยู่ในสภาพย่ำแย่ที่สุดเกือบ100 ปี และที่เป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพราะชาวบ้าน เป็นเพราะ คนฉลาดคนมีการศึกษาสูง เป็นตัวอย่างง่ายๆที่เห็นว่า เก่งวิชาการ อย่างเดียว ไม่ถือว่าได้รับการศึกษาที่สมบูรณ์ เพราะว่าเราเงินมากเงินน้อยสิ่งที่ทุกคนน่าจะต้องการก็คือชีวิต ที่มีความสุข ชีวิตที่ จะให้ความสุข ชีวิตที่ตัวเองรู้สึกว่ามีคุณค่ามีความหมาย และชีวิตที่คนอื่นยอมรับว่าเป็นประโยชน์มีคุณค่ากับชุมชน มี ความหมายกับโลก อันนี้การศึกษาที่สมบูรณ์ เราต้องการ ให้เก่งทุกๆด้าน พร้อมกันไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งวิชาใดวิชาหนึ่ง นั้นเราถือว่าเป็นการศึกษาที่ไม่สมบูรณ์ และอาจจะเป็นโทษ ต่อชีวิตก็ได้ คนที่ จบด็อกเตอร์ แต่งงานแล้วหย่าแต่งงานแล้วหย่าก็มีไม่สามารถจะ เป็นพ่อและแม่ที่ดีก็มีไม่สามารถเป็นสามีและภรรยาที่ดีก็มี ไม่เป็นลูกที่ดีก็มี คนที่มีการศึกษามากแต่ไปไหนเอารัดเอาเปรียบคนอื่น โกงบ้านโกง ชาติก็มี ถ้าฉลาดมากอาจจะโกงมากกว่าคนไม่ฉลาดก็ได้ ถึงของเราเราถือว่าเรา จะแผ่เมตตากับตัวเองขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขเป็นต้นนั้น จะเป็นไปได้ด้วยปัญญา ปัญญาในการดำเนินชีวิต และปัญญา อย่างนี้ ปัญญาในเรื่องลึกซึ้งของชีวิต มันจะ เกิดขึ้นได้ ในเมื่อเราฝึกให้อยู่ใน ห้องเรียน ได้เป็นประจำ ห้องเรียนที่เราจะเรียนรู้เรื่องชีวิตไม่ใช่อาคาร ไม่ใช่สถานที่ แต่ห้องเรียนที่เราต้องรู้จักคุ้นเคย ก็คือขณะปัจจุบัน เราต้องรู้จักอยู่ในปัจจุบัน เพราะเราจะเรียนรู้ได้ หลายสิ่งหลายอย่างถ้าเราสามารถอยู่ในปัจจุบัน แต่คนเราอยู่ในปัจจุบันไม่ค่อยเป็น อยู่ในอดีตอยู่ในอนาคต ทำอะไร จิตใจวอกแวกวุ่นวาย ไม่มีวินัยภายใน จิตใจก็วิ่ง ตามอารมณ์ อยู่ตลอดเวลา วิ่งตามอารมณ์เป็นยังไงอย่างเช่นเขาสรรเสริญ โอ้เราก็ดีใจเป็นวันๆหรืออย่างน้อยหลายชั่วโมง เขา ตำหนิเขา ว่าอะไรว่าเราไม่ดี จะเสียใจ หลายชั่วโมงก็มีหลายวันก็มี กลายเป็นว่าจิตใจ ของเรา จะขึ้นจะลงจะสุขจะทุกข์ ก็โดยคำพูดของคนอื่น ไม่มีอะไรเป็นของเราเลยใช่ไหม แล้วเราจะหาความ สงบตรงไหนหาความมั่นคงตรงไหนถ้า ภาวะจิตของเรา ความสุขและความทุกข์ ขึ้นอยู่กับคำพูดของคนอื่น ขึ้นอยู่กับความคิดของคนอื่น ถ้าเรา ต้องการให้ทุกคนรักเรา มันมีผลอะไรไหม มีผลกับจิตใจเรายังไงไหม แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องทฤษฎีไม่ใช่เรื่องพุทธศาสนาแต่มันเป็นเรื่องการสังเกตความรู้สึกตัวเอง ในผู้ที่จะ ก้าวหน้า ในความเป็นมนุษย์ที่มีคุณภาพ เราต้องช่างสังเกต อาตมาก็สังเกตว่าถ้าคน ต้องการให้ทุกคนรอบข้างรัก จะเครียดตลอดเวลา เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คนจะรักเราทุกคน ใช่ไหมแม้แต่พระพุทธเจ้า ก็ยังมีบางคนเฉยๆไม่เคยคิดอยากจะเข้าเฝ้าพุทธเจ้าเลยทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆวัดที่พระพุทธองค์อยู่ บางคนในพวกพราหมณ์บางคน แต่พระบางรูปรังเกียจพุทธเจ้า มันเป็นตัวอย่าง เราเป็นเครื่องเตือนสติเราว่า เราจะเป็นคนดี เราจะเป็นคนเรียบร้อยขนาดไหน ไม่ใช่ว่าทุกคนรอบข้างจะรักเราอยู่เสมอ นั้นความต้องการ ให้ทุกคนรัก มันเกิดจากความไม่สงบภายใน ทั้งที่ยิ่งพยายามให้เขารักเรา เขาก็ยิ่งรำคาญ ก็ผลออกมาตรงกันข้ามที่เราต้องการ และถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตของเราความสุขของเราขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคนรอบข้าง เราแคร์ความรู้สึกเขามากเกินไปแล้ว จิตใจเราก็มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาถ้าคนก็พูดดีกับเราทำดีกับเราแล้วก็ดีใจเพราะเป็นการพิสูจน์ว่าเขารักเราจริง แต่ถ้าใครไม่พูดกับเราว่าทำอะไร ไม่สนใจเราก็เสียใจกลัวเขาไม่รักเรา ทั้งหมดนี้เกิดจากความคิดในจิตใจของเรา พระพุทธองค์ จึงให้เอาทางสายกลางใช่ไหมทางสายกลางคือ ไม่สุดโต่งถ้าสุดโต่งคือค่อยเครียดค่อยระแวงว่าเขารักเราเขาชอบเราหรือเปล่าเขารังเกียจเราเขาไม่ชอบเราหรือเปล่า จิตใจไม่มีวันสงบเลยคิดอย่างนั้นเรียกว่าสุดโต่ง แต่ถ้าเราไม่แคร์ใครเลยฉันก็เอาอย่างนี้ฉันเป็นคนแบบนี้ใครจะชอบไม่ชอบเรื่องของเขา อันนั้นก็สุดโต่งไม่ใช่ ทางสายกลางก็คือเราคอยเรียนรู้ ในสิ่งที่ ถูกต้อง แต่เราฝึกให้ กายวาจาใจเราอยู่ในสภาพที่เราเคารพตัวเองได้รักตัวเองได้ และเมื่อเราเป็นคนที่รักตัวเองได้ด้วยปัญญา เพราะว่ามีเสน่ห์อยู่ในตัว จะเป็นการดึงดูดคนตัวเราไม่ต้องตั้งใจมันเป็นธรรมชาติ ของคนดีที่จะเป็นเช่นนั้น แล้วเราก็จะรู้ตามความเป็นจริงว่า คนเราบางคนก็จะชอบบางคนจะเฉยเฉยบางคนจะไม่ชอบมันเป็นเรื่องธรรมดาเราต้องทำใจ เราจึงจะนึกถึงบทท้ายของบทสวดมนต์ ว่าเรามีกรรมเป็นของของตน We are the owners of our karma. We are the heirs of our karma เป็นต้น กรรมก็คือผลการกระทำในอดีต เมื่อมีการกระทำในอดีตเป็นเหตุแล้วอันนี้คือผล แต่อนาคตจะเป็นอย่างไรก็ไม่ตายตัวไม่ใช่ชะตากรรม ไม่มีใครบังคับ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลง อนาคตของเราได้แม้แต่ร่างกายของเรา อย่างเช่นพัฒนาการของสมอง แต่ละปีแต่ละปีจะมีความเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นเรื่องการใช้เหตุผลการนึกถึง concept สิ่งที่เป็นนามธรรมถ้าเด็กๆนี่เขาคิดไม่ได้ แต่พออายุแค่นี้เนี่ยเราก็เริ่มคิดได้แล้ว แต่สมองส่วนที่เกี่ยวกับการบริหาร อารมณ์ อันนี้มันก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา อายุ20กว่าๆมันจึงจะจบการพัฒนา ถ้าช่วงที่เรายังวัยรุ่นอยู่เราก็ทำงาน ในการรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองในการบริหารอารมณ์ปล่อยวาง ความคิด ที่จะเบียดเบียนเอาชนะคนอื่น พูดกระแนะกระแหนพูดเสียดสีถากถางอะไรพวกนี้ <coughs> ไม่วิ่ง ตามอารมณ์ต่างๆไม่ทำตามอารมณ์ นะครับ แต่มีการใช้สติปัญญาว่าอะไรควรอะไรไม่ควร การปฏิบัติอย่างนั้น จะมีผลต่อโครงสร้างสมองตัวเอง พออายุมากขึ้นมันจะง่ายเพราะว่าสมองมันรองรับแล้ว ฉะนั้นเราก็ <coughs> ทุกวันนี้ชีวิตเราเนี่ยถ้าเทียบกับ ดินเหนียว มันอยู่ในขั้นที่เรากำลังจะปั้น นี่เราจะปั้นเป็นอะไรก็ได้จะปั้นเป็นเทวดาก็ได้จะปั้นเป็นมารก็ได้ มันอยู่ที่ว่าเราอยากจะปั้นชีวิตของตัวเองเป็นยังไง มันอยู่ที่เรา นั้นทางพุทธศาสนาไม่เหมือนศาสนาอื่นไม่ใช่ว่าพระมาแล้วบอกว่าเนี่ยเราเป็นชาวพุทธต้องเชื่ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะถ้าเชื่อได้จะขึ้นสวรรค์ ถ้าเชื่อไม่ได้และถ้าฝืนคำสั่งสอนเนี่ยจะตกนรก เราไม่ได้พูดอย่างนั้น แต่พุทธศาสนาเชื่อว่าเราแต่ละคน ฉลาดพอที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเอง แล้วทางภายในภายนอก เราก็อยู่ด้วยกัน ก็สังเกตตลอดเวลา เวลา ที่เราเคยอยู่ร่วมกันกับเพื่อน พยายามระลึกว่าเวลาไหนที่เรามีความสุขมากที่สุด เวลาไหนที่มีความทุกข์มากที่สุด แล้วก็พยายามจับหลักนั้นนะจับหลักเอาไว้ เมื่อไหนที่เราพูดดีกันทำดีต่อกันและกันพูดดีต่อกันและกันมันมีความสุขไม่ใช่เหรอ เวลาเราอิจฉาพยาบาทกัน แกล้งซึ่งกันและกัน คิดจะเอาชนะซึ่งกันและกัน เมื่อเลิกถึงแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีความสุขเลยสมัยนั้นรู้สึกแย่ โทษ นั้นหลักการมีความสุขในชุมชนในโรงเรียน นี่ไม่ใช่เรื่องลึกซึ้งเราแต่ละคน พยายามสังเกตเท่านั้นเองสังเกตว่า คิดยังไงพูดยังไงทำยังไงทำให้รู้สึกตัวเองดีขึ้น สิ่งแวดล้อมดีขึ้น พูดยังไงคิดยังไงทำยังไงมันเร็วลง นี่จับหลักของตัวเองไม่ต้องถามใคร แล้วก็พยายาม สนับสนุนสิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพมากขึ้น ความเป็นอยู่ในโรงเรียนดีขึ้น เราก็พยายามลดพยายามปล่อยวางในสิ่งที่ทำให้รู้สึกตัวเองแย่ลง โรงเรียนแย่ลง ทีนี้มันไปตามเหตุผลอย่างนี้เหตุผลง่ายๆพูดง่ายแต่ทำยาก แต่เชื่อว่าเราทุกคนก็ทำได้ วันนี้ท่านอาจารย์คงพูดเพียงแค่นี้เสียงไม่ค่อยจะมีวันนี้ก็ขอหยุดที่ลงเพียงแค่นี้เห็นว่า